อ่ะงั้นเรามาเจออีกรอบกับ Speed Bonanza นะท่านผู้ชม โอเค 8,500 นะท่านผู้ชม ก็คือ 85K ทุย ถ้า 85K มันต้อง 85,000 นะท่านผู้ชม โอเค เรามายัดกันแบบสวยๆเลยนะ ก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้มาแอดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กัน Subscribe เป็นกำลังใจแอดกันด้วยเด้อฝากกันด้วยนะท่านผู้ชม ขอจัดแบบสุดๆแบบแอดพีกันหน่อยนะ เจอแบบสไตล์เราอะท่านผู้ชม โอเค ขอแบบทีเดียวแบบรู้เรื่องแล้วนะ โอเคมา เจอกันเพื่อน เดี๋ยวมันเจอกัน ฟรีเกมอยู่ไหนวะ มา โอเค พอได้ดอกสวยๆ ขอจัดสักหน่อย หมุนสวยๆนะ ของฟรีอ่ะ ขอได้สวยๆนะ อุ้ย คูณก็เยอะอยู่นะ อุ้ย ดอกแรก คูณ47 ดอกเดียวรู้เรื่องไหมเนี่ย น่าจะรู้เรื่องแล้วแหละ ถ้าขนาดนี้นะผู้ชม โอเค ฟรีในฟรีต้องเข้า ไม่เข้านะ คือมันขี้งกไง ขี้งกสไตล์มันอ่ะ มันก็ไม่ยอมแจกแบบดีๆให้อ่ะ คือแบบขี้งกสไตล์ของมันนะท่านผู้ชม โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราปล่อยผ่านนะท่านผู้ชม เราแบบอย่าไปเครียด อย่าไปซีเรียส เพราะฟรีในฟรีเราลงมาละท่านผู้ชม พร้อมยิกอ่ะ พร้อมต่อสู้นะท่านผู้ชม พร้อมคูณ เอามาเพื่อน อุ้ย ฟรีในฟรี2รอบ อ้าว แบบนี้ก็สวยสิ มาอีกเพื่อน เหลืออีก6รอบหมุน คูณ15นะท่านผู้ชม แล้วก็มีอีกหรือเปล่า มันก็เงียบอยู่นะ อุ้ย ควรไหล โอ้โห ลายที่มันควรไหลอ่ะ จ่ายแค่ดอกเดียว สุดยอดมาก สวีท เหลือจะเชื่อ เชื่อมันจริงๆเลย สวีทเนี่ย ถ้ามันจ่ายดอกเดียวก็คือแบบว่า ดอกเดียว ก็คือจบไปเลยอะ ไม่มีอะไรนะ โอเค มาอีกเพื่อน ลั่นนอกก็ได้นี่ เอา อุ้ย นึกว่าจะเข้า ไม่เข้าหรอวะ ถ้าดอกนี้มันช่วยได้อะ คือกำไรมันล้วนๆเลยอะ เออ เข้าของฟรีก็ขอให้หาช่วงเวลาแบบนี้แบบ bonus time แบบนี้ มันถึงจะสุดยอดนะ ไหวพริบมันต้องมา โอเค โอ้โห สีฟ้าก็เหลืออันเดียว แตงโมก็อันเดียว คือมันจะขี้กักขี้งกไปไหนเนี่ย อุ้ย อ่ะ คิดตังรอเลยละกัน เท่าไหร่ เมกา แต่มันก็คือกำไรนะ เรามาแค่ 8,500 นะคุณผู้ชม เราจะเอาอะไรเยอะ ตอนนี้อย่างน้อยก็เท่าตัว โอเคแล้วอะ เออฮึ อีก2รอบหมุนนะคุณผู้ชม โอ้ย อยากได้มากเลยอะเมื่อกี้ แอปเปิล อุ้ย พูดถึงอยากได้แอปเปิลก็แอปเปิลมา แค่เหลือตัวคูณอะ ที่มันไม่ยอมลงให้ไง บางทีเราก็กัดฟันนะ เรากัดฟันสู้อะ งั้นปัดเศษไปเลยแล้วกัน อุ้ย เหลือ120พอดี โอเคจบ สวย 21K ท่านผู้ชม